สวัสดีครับ พบกับช่างอุดพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเสื้อสูบมอไซค์เห็นรอยแตกบ่ครับ มันบ่แม่นรอยแตกหรอก มันเป็นรอยโซ่ราวลิ้น โซ่น้อยมันหะครับ มันมาขูด มันเป็นหยังคือขูด ที่มันยานพี่น้อง โซ่น้อยมันยาน มันก็มาหะมาขูด มันก็เลยเฮ็ดให้ขาดให้สอดนะพี่น้อง พอขาดพอสอดมันแหว่งสิ รถขี่ไปน้ำมันเครื่องก็จะฟงออก เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องเอามาทำการเชื่อม แสดงว่ายานหลายเด้อครับ โซ่น้อยยานหลาย มันขาดหลายปานนี้ มันหะจนเป็นร่อง ปกติมันจะบ่เป็นร่องนะครับ เสื้อสูบมอไซค์หม่องโซ่น้อยแล่นผ่าน โซ่น้อยก็คือโซ่ราวลิ้นนะครับ โซ่ราวลิ้น เวลาโซ่ราวลิ้นมันหย่อนมันยาน มันก็จะมาหะเนาะ ผมจะว่ามีเทคนิคมาแนะนำพี่น้องในการเชื่อมอลูมิเนียม ผมก็จะไปหาเศษเหล็ก ที่มันสอดเข้าได้นี่พอดีล่ะพี่น้อง หรือใกล้เคียง ทำการสอดเข้าไป แล้วก็ผมก็สิทำการเชื่อมถมไปเลยนะครับ มันจะได้เกือบพอดีพุ้นละ อันนี้เหล็กสี่หุน ห้าหุนครับ สอดเข้าไป ถ้าบ่ใส่เหล็กรองเหล็กสอดนี่ เวลาเชื่อมนี่ น้ำเชื่อมมันจะหยด หรือจะย้อยลงไป บ่สวยงามนะครับ เราต้องมาแต่ง เสียเวลาในการแต่ง แต่ถ้าเราใช้สูตรนี้แล้วเอาเหล็กมารอง เราก็จะบ่เสียเวลาในการแต่งนะครับ เราก็จะเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ถอดเหล็กออกมา ปล่อยมันเย็นแล้วก็ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มาตั้งแต่ใดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ผลครับ ไปแล้วก็บ่เห็นลูกค้าว่าจั่งใด ส่วนมากเพิ่นบ่แต่งข้างในดอกพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นก็จะเอาเลย ถ้าเฮ็ดสูตรนี้ แต่ถ้าเชื่อมไปแล้ว ถ้าเชื่อมโดยบ่มีแนวรองนี่ มันจะหยดจะย้อยนะครับเนาะ นี่ก็เอามาเป็นแนวทางสำหรับช่างรุ่นใหม่ หรือผู้ที่ยังบ่รู้ยังบ่เคยเห็นก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเราอยากเชื่อม หาแบบรอง หาแบบมารองมาหนุนนะครับ เราจั่งค่อยทำการเชื่อมนะครับเนาะ คลิปนี้ผมอัดไว้ บ่ได้เอาเสียงออกนะครับ เพราะว่าเพื่อนช่างก็เปิดเพลงเปิดหยัง ผมก็เลยเอามาเว้าอยู่บ้านดีกว่านะครับ นะ ผมจะเอาสอดใส่จั่งซี้แล้วก็มาจับใส่ปากกา หนีบใส่ปากกาหรือผู้ใดสิหาแผ่นเหล็กหนุนไว้รองไว้ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เทคนิค ไผมันนะครับ ขอให้เฮ็ดงานออกมาได้มัน ใช้ได้ก็เป็นพอนะครับเนาะ ก็จะจับปากกาแล้วก็หนุน ทำการ หนีบใบมุมหนึ่ง หนีบใบมุมหนึ่ง เวลามันจะตกเราก็หาแนวมาหนุนตารางไว้นะครับ แล้วก็ เชื่อมก่อนที่ทำการเชื่อมมันก็ต้องเป็นการทำความสะอาดชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะต้อง ให้ความร้อนชิ้นงาน แล้วก็ทำความสะอาดคราบน้ำมันออกให้ดีๆ บ่ครับวางไว้จั่งซี้พอได้ระดับได้ตำแหน่งแล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็ยกออก ให้เป็นแนวทางนะครับแนวทางในการเชื่อมอลูมิเนียม ครับแล้วคลิปนี้ก็ คงจะฝากไว้ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ